นี่
สวัสดีครับ
1.9นะฮะดู
คลิปนี้เรามาดูกระบะแคป MAZDA Fighter 2.5 รถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2004 เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 CC พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเพาเวอร์ครับ กระบะแคบเปิดได้นะครับ ภายในเบาะสวยสะอาด เครื่องเสียงมีพร้อมฟังครับ เล่นได้หมดทั้งวิทยุ CD DVD MP3 แอร์เย็นจนหนาวครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ รถคันนี้ไมล์น้อยครับ เพิ่งวิ่งได้ประมาณ 180,000 กิโล เป็นรถบ้านเดิมๆครับ รถไม่ค่อยได้ใช้งาน คันนี้รับประกันนะครับ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยเจอน้ำท่วม ภาษีปี 66 ครับ ราคาขายคันนี้ตั้งไว้ที่ 118,000 บาท ท่านใดกำลังมองหารถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ ก็ติดต่อไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ